สวัสดีครับผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้ หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ครับ ก็ จะเรียกว่าเป็นประประเด็นแรกเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับหลังจากที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ของฝ่ายค้านได้เริ่มอภิปรายมาตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ ผมก็ยุติการทำคลิปเพราะว่าก็อยากจะฟัง นะการอภิปรายของผู้อภิปราย จากพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด แล้วก็ฟังคำชี้แจงของ ฝ่ายรัฐบาลทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ได้ฟังตลอดครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าของเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตั้งแต่เปิดเปิด การอภิปรายด้วยผู้นำฝ่ายค้านนะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ แล้วก็เพิ่งปิดการประชุมไปด้วยการอภิปรายปิด นะครับสรุปของผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์ที่เดียวกันครับ นะก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาพอสมควรนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้ผมตั้งชื่อเอาไว้สั้นๆครับว่าท่านเชื่อหรือไม่ <laughs> ก็เป็นที่สงสัยเหมือนกันนะครับว่าผมจะพูดเรื่องอะไรครับถามท่านว่าท่านเชื่อหรือไม่แล้วก็ไม่รู้เป็นเชื่อเรื่องอะไรครับแต่ว่าถ้าท่านดูปกของผมเนี่ยนะครับท่านอาจจะพอคาดเดาได้ นะก็คือผมถามว่าท่านเชื่อหรือไม่ระหว่างคำอภิปรายของ ท่านสส กัณวีร์สืบแสงนะครับ จากพรรค เป็นธรรม กับคำชี้แจงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรองนายกรัฐมนตรีว่ารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงคือคุณภูมิธรรมเวชยชัย ครับในรายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับผมจะ สนทนาธรรมสักเล็กน้อยครับเพราะว่ามันอดไม่ได้ครับ เพราะว่าการ อภิปรายนะไม่ไว้วางใจ นายกนะฮะของพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้ครับ ก็ ทำท่าจะ เรียกว่าอะไรครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับตอนแรกนะครับก็มีเรื่องของการประท้วงบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าก็ท่านประธานก็ควบคุม นะครับการอภิปรายได้ครับก็เดินหน้ามาด้วยดีครับ ความจริงนั้นวันนี้นะครับ ผู้นำฝ่ายค้านนั้นก็มีเวลานะที่จะทำการอภิปรายสรุปนะครับเพียงแต่ว่ามันเกิดความ ขัดแย้งมีคนประท้วงครับ นะประท้วงนะครับ ในกรณีที่ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็อภิปรายสรุปนะครับก็อาจจะมีประเด็นคำถามบ้าง หรืออาจจะมีประเด็นที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับนายกบ้างซึ่งเรื่องนี้ทางท่านประธานคืออาจารย์วันนอร์เองนั้นก็ เห็นชอบนะครับที่จะ คือถ้าเกิดมามีการพาดพิงไปถึงนายกนะครับนะฮะหรือถ้าเกิดว่ามีการ สรุปจบที่มันเป็นประเด็นใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะให้ฝ่ายรัฐบาลคือนายกนั้นนะครับได้ลุกขึ้นมาชี้แจงได้ครับเพียงแต่ว่า สิ่งนี้ฝ่ายรัฐบาลครับหรือพรรคเพื่อไทยไม่ยอมครับ โดยอ้างกฎข้อบังคับว่าเมื่อผู้นำฝ่ายค้าน อภิปรายสรุปแล้วก็จะไม่มีใครขึ้นมา ลุกขึ้นมาอภิปรายได้อีกครับมันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งแม้ท่านประธานวันนอร์ท่านจะเห็นด้วย นะฮะว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะในอดีตที่ผ่านมานั้นท่านก็เป็นสสมาหลายสมัยเป็นประธานสภาก็เคยเป็นมาแล้วครับท่านก็บอกว่ามันก็มีเคยปฏิบัติอยู่นะ ในกรณีของการอภิปรายสรุปนั้นนะครับเท่าที่ท่านเคย ผ่านมานั้นท่านมีการพาดพิงถึงรัฐบาลพาดพิงถึงนายกนายกก็อาจจะสามารถมาชี้แจงได้แต่ว่าทางฝ่ายรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันกระต่ายขาเดียวว่าไม่ได้ นะผมฟังดูแล้วเจตนาของฝ่ายรัฐบาลนั้นนะครับไม่ต้องการให้นายกแพทองธารนั้นลุกขึ้นมาหรือยืนขึ้นมาชี้แจงนะครับหรือใช้สิทธิพาดพิงครับ อันนี้ผมมองอย่างนั้นนะ ทำให้ผมสงสัยครับว่าในการตอบนะฮะ คำถามของ นายกแพทองธารนะครับหรือออกมาชี้แจงในบางครั้งของนายกแพทองธารที่ผ่านมานั้น นะมันก็อาจจะไม่ได้เกิดจากเรียกว่าการเตรียมตัวของนายกแพทองธารครับ ก็คือหมายความว่า สิ่งที่เราสงสัยกันว่านายกแพทองธารนั้นจะไม่สามารถที่จะตอบชี้แจงได้นะครับนะด้วยตัวเองครับนะ มันก็น่าจะมีมูลความจริงอยู่สำหรับกรณีนี้เพราะว่ามีประเด็นของการพยายามที่จะไม่ให้นายกลุกขึ้นมาตอบชี้แจงครับถึงแม้ฝ่ายประธานแล้วก็ทาง ผู้นำฝ่ายค้านจะ ไม่ขัดข้องก็ตามแต่อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เราก็เห็นแต่เพียงคุณแพทองธารออกมาตอบแต่ส่วนใหญ่นั้นการอธิบายในรายละเอียดนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีไปแพทองธารก็พูดเรื่องทั่วๆไปครับ นะฮะก็โดยเฉพาะมันก็เป็นเรื่องที่น่าฮือฮามากครับกับการตอบคำถามครั้งแรกของนายกแพทองธารต่อการอภิปรายของพลเอกประวิตร ที่ออกมาพูดสั้นๆครับก็กลายเป็นประเด็นข่าวไปว่า คุณแพทองธารตอบว่าที่พูดมาทั้งหมดนั้นไม่จริงครับก็ตอบแค่นั้นครับแต่ไม่ได้ชี้แจงอะไรเลยครับ นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคำตอบของนายกแพทองธารนั้นก็จะไม่ได้ลงในในสาระรายละเอียดครับหรือมีการชี้แจงตามข้อกล่าวหาเพราะว่าบรรดาข้อกล่าวหานั้นก็ให้รัฐมนตรีทั้งหลายก็ไปชี้แจงแทนหมดแล้วเนี่ยนะครับครับอันนี้ก็สนทนาธรรมยาวนิดหนึ่งนะครับ เรากลับเข้ามาเรื่องที่ผมจะพูดคุยในวันนี้นะครับ ผมได้เรียนไปแล้วนะครับว่าประเด็นที่ผมจะพูดคุยในวันนี้ก็ ก็จะเป็นเรื่องของการนำเอาการอภิปรายของท่านสส กัณวีร์สืบแสง นะจากพรรคเป็นธรรมนะครับ นะ กรณีของการส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ไปจีน นะ กับคำชี้แจงของคุณภูมิธรรมนะครับเวชยชัย ซึ่งท่านมาชี้แจงในฐานะที่ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับก็จะนำเอา มาพูดคุยกันครับโดยผมจะนำเสนอ ทั้งสองท่านครับนะฮะแต่ว่าก็เป็นการนำเสนอใน รูปแบบที่ผมบอกว่าผมก็นั่งฟังครับแล้วก็สรุปเป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญไว้อาจจะไม่ได้จดทุกประเด็นครับแต่เอาเป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญที่ ทั้งสองท่านพูดครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ คุณกัณวีร์เนี่ยได้ ลุกขึ้นมาอภิปรายกรณีนี้ แล้วก็มีการไล่เรียงนะฮะข้อมูล ก็ถอยหลังไปพอสมควรครับตั้งแต่ ผู้ลี้ภัยนะครับชาวอุยกูร์เนี่ยจำนวนหนึ่งผมก็ไม่ได้ตามว่าจำนวนเท่าไหร่ครับที่ อาจจะหลบหรือลี้ภัยเข้ามาอยู่ในประเทศไทย นะก็ ในจำนวนดังกล่าวนั้นนะครับก็มีส่วนหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ที่ได้ส่งตัวไปยังประเทศที่สามแล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กและผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่และคนแก่เนี่ยนะครับ ก็ที่เหลือก็ถูกกักตัวอยู่ที่เขาเรียกว่าตม.สวนพลูเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ ก็อยู่ที่นั่นมายาวนานครับนะดูเหมือนว่าจะสิบปีหรือสิบเอ็ดปีประมาณนี้นะครับ จนกระทั่งมาถึงรัฐบาลของ นายกแพทองธารครับ จึงได้ มีมติที่จะส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์นะจำนวนสี่สิบคนเนี่ยนะครับ ไปยังประเทศจีนครับ อันนี้ก็เป็น ที่ทราบกันดีของคนไทยอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้คุณกัณวีร์ก็ได้หยิบยกขึ้นมาอภิปรายนะฮะในสภานะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับ สาระสำคัญที่ผมสรุปได้จากการอภิปรายของคุณกัณวีร์นั้นก็น่าสนใจนะครับผมจะลอง ไล่เลียงให้ฟังนะครับ คุณกัณวีร์เนี่ยนะครับนะบอกว่า นับตั้งแต่วันที่มีการส่งตัวนะชาวอุยกูร์เนี่ยนะครับ กลับไปนะกลับไปครับ กลับไปประเทศจีนนะครับจนถึงวันที่มีการอภิปรายเนี่ยนะครับ คุณกัณวีร์ก็นับบอกว่าได้เจ็ดสิบสามวันนะครับ นะแล้วก็เรียกว่าเป็นเจ็ดสิบสามวันแห่งการโกหกนะครับ เล่นละครเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของประเทศอันนี้ก็เป็นคำพูดของคุณกัณวีร์นะครับ นอกจากนี้คุณกัณวีร์ยังได้ ตั้งคำถามครับก็น่าจะตั้งคำถามกับ ฝ่ายรัฐบาลหรือไม่นะครับว่าการส่งตัวชาวอุยกูร์ไปจีนนั้นเป็นการไปโดยความสมัครใจหรือถูกบังคับ นะโดยคุณกัณวีร์ก็ได้พูดถึง คำพูดของคุณแพทองธารนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าคุณแพทองธารก็บอกว่า เขาสมัครใจกลับ นะครับเพราะว่าเขาเดินไปเองครับ ถ้าเขาไม่สมัครใจกลับก็คงต้องลากดึงกันไปอันนี้ก็เป็นคำพูดของนายกแพทองธารนะครับ แล้วก็คุณกัณวีร์ก็ยังบอกว่าเขามีหลักฐานนะครับ ที่เขาได้มาจากตม.นะฮะซึ่งระบุว่าชาวอุยกูร์เนี่ยนะครับเป็นคน สัญชาติที่ไม่ใช่สัญชาติจีนนะครับขออนุญาตพูดนะครับเป็นคนสัญชาติตุรกีนะครับ นะเรื่องนี้ก็อาจจะมีเป็นความเป็นเป็น คำพูดที่อาจจะไม่ตรงกับที่ คุณภูมิธรรมพูดมาก็ได้เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับนะฮะ คุณกัณวีร์ยังบอกว่านะครับ การที่จะขนย้ายชาวอุยกูร์เนี่ยนะครับ จาก ที่กักกันที่ตม.สวนพลูไปยังสนามบินดอนเมืองแล้วก็มีเครื่องบินของจีนมารอรับอยู่เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการทำงานร่วมกันครับระหว่างหน่วยงานหลายหน่วยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ นะหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงกรมราชทัณฑ์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าคุณกัณวีร์บอกว่ารถที่มาใช้ในการขนส่งนั้นเป็นรถของกรมราชทัณฑ์นะครับ ครับ แล้วก็ คุณกัณวีร์ยังบอกว่าการตัดสินใจของรัฐบาลนะในการดำเนินการเกี่ยวกับอุยกูร์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับเป็นการเลือกข้างที่อาจจะไม่ใช่การเลือกข้างที่ถูกนะครับนะ ก็ส่งผลให้ถูกประณามนะจาก บางประเทศนะครับเช่นประณามจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ ถูกประณามจาก อี ยู ครับแล้วก็ไทยกับ อี ยู นั้นนะดูเหมือนว่าคุณกัณวีร์บอกว่ามันมีข้อตกลงระหว่างไทยกับ อี ยู ครับว่าห้ามที่จะให้เราเนี่ยหรือห้ามประเทศไทยเนี่ยทำในสิ่งที่ถือว่าเป็นการขัดนะครับต่อหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ นอกจากนี้คุณกัณวีร์ยังยังบอกว่า เรื่อง สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยหรือการกระทำของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของอุยกูร์เนี่ยนะครับมันเป็นอาชญากรรม นะเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ที่ โลกเห็นครับคือคนทั้งโลกเขาเห็นนะแต่เราเองคือประเทศไทยหรือคนในประเทศเนี่ยเราไม่เห็นนะครับ แล้วก็มันเป็นการทุจริตในเชิงนโยบายที่เกี่ยวกับการต่างประเทศนะครับ แล้วมันก็เป็นที่กังขานะของคนทั่วทั่วไปว่านะฮะ แล้วก็ถ้าไม่มีคุณกัณวีร์บอกว่าถ้าไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันว่าชาวอุยกูร์เหล่านั้นกลับไปด้วยความสมัครใจครับ ดังนั้นถ้าไม่มีหลักฐานนี้การที่ รัฐบาลไทยนะครับส่งคณะของคุณภูมิธรรมไปติดตามความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับไปนั้นครับนะซึ่งคุณกัณวีเรียกว่าเป็นละครคุณธรรมนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับนะฮะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าไม่มีหลักฐานนะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปประเด็นที่ผมจะรวบรวมได้รวบรวมมานะครับอาจจะไม่ครบถ้วนทั้งหมดครับแต่ก็นั่งฟังแล้วก็อะไรที่ผมเห็นว่ามันเป็นประเด็นผมก็จะจดจดจดไว้นะครับก็เอามาสรุปให้ท่านฟังอย่างนี้ครับ ในเรื่องเดียวกันนี้นะครับคุณภูมิธรรมนะฮะซึ่งเขาทราบดีว่าเป็น รองนายกฝ่ายความมั่นคงแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาชี้แจงครับจะเรียกว่าชี้แจงตอบโต้ก็ได้นะครับนะฮะ การอภิปรายของสสกัณวีว่า โดยคุณภูมิธรรมนั้นก็ได้ได้อาจจะเรียกว่ากล่าวหาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะบอกว่าที่คุณกัณวีพูดมานั้นเป็นการพูดโกหก นะฮะแล้วก็ยังได้ถามคุณกัณวีกลับไปว่าคุณกัณวีนั้นรักชาติหรือเปล่าหรือรักชาติหรือไม่ครับ แล้วก็เป็นฝ่ายค้านไม่เคยเป็นรัฐบาลนะครับนะ แล้วก็ยังได้บอกว่าการส่งตัวชาวอุยกูร์ไปที่ประเทศจีนโทษไปที่ประเทศที่สามนั้นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงมันเป็นการเพ้อฝัน นะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลก็ยังบอกว่าไม่มีประเทศที่สามประเทศไหนที่ยืนยันว่าจะรับชาวอุยกูร์ไป นะแล้วก็ มันมีหลักฐานที่คุณภูมิธรรมยืนยันว่านะครับ ชาวอุยกูร์ทั้งสี่สิบคนนั้นนะครับ มีสัญชาติจีนอันนี้ก็ขัดแย้งกับที่คุณกัณวีพูดว่าหลักฐานที่คุณกัณวีมีนั้นก็บอกว่าชาวอุยกูร์นั้นเป็นสัญชาติตุรกีแล้วก็ได้มาจากตมอะไรมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่เป็นของจริงนะครับ แล้วก็ คุณภูมิธรรมจะบอกว่าการเดินทางกลับไปจีนของการส่งตัวชาวอุยกูร์ไปจีนนั้นทั้งสี่สิบคนไปจีนนั้นเป็นไปด้วยความสมัครใจของทั้งสี่สิบคนนะครับ แล้วก็ การที่ประเทศไทยหรือนายกนะฮะส่งคุณภูมิธรรมและคณะไปจีนเนี่ยนะครับนะฮะ เพื่อที่จะไปติดตามดูความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งตัวไปก่อนหน้านี้นะครับนะฮะ แล้วก็เพื่อไปดูว่าพวกเขาอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับนะก็ได้รับ คุณภูมิธรรมก็บอกว่าได้พบกับชาวอุยกูร์หกคน นะในหกคนนั้นก็มีบางคนที่มาจับไม้จับมือกับคุณภูมิธรรมแล้วก็ร้องไห้แสดงความซาบซึ้ง แล้วคุณภูมิธรรมก็บอกยืนยันว่าทุกคนสบายดีแต่ว่าได้พบหกคนเท่านั้นนะผมก็ไม่ทราบว่าอีกที่เหลือนั้นได้พบหรือเปล่าแต่ว่าหกคนบอกว่าหกคนสบายดีนะครับและเมื่อเดินทางกลับมาประเทศไทยนั้นก็มีบรรดาทูตานุทูตที่เขาสนใจมาพบคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมก็ได้ชี้แจงไปแล้วก็ทำให้บรรดาทูตเหล่านั้นก็สบายใจขึ้นนะครับอันนี้ก็ แล้วคุณภูมิธรรมจะบอกยังยังยังบอกกับคุณกัณวีครับ ผ่านท่านประธานสภาไปว่าถ้าคุณกัณวีเนี่ยนะครับหรือสสกัณวีนั้นอยากจะได้รับข้อมูลอะไรข่าวสารอะไรก็สามารถใช้ กฎหมายที่ว่าด้วยของการขอรับข้อมูลข่าวสารนะครับจากภาครัฐเนี่ยทำหนังสือไปขอที่สมช.ก็ได้อันนี้ก็เป็น ข้อสรุปในประเด็นที่ผมจับได้ที่คุณภูมิธรรมออกมาชี้แจงหรือตอบโต้กับท่านทส.กัณวีร์นะครับ ครับ ที่ผมได้พูดมาข้างต้นเนี่ยนะครับมันก็ผมเรียนแล้วว่าเป็นประเด็นนะครับไม่ได้เป็นรายละเอียดทั้งหมดเป็นประเด็นที่ผมจับใจความได้ นะจากการฟังอภิปรายนะครับของทั้งท่านสสกัณวีร์แล้วก็คุณภูมิธรรมนะครับ แล้วก็ ผมก็ต้องมาตั้งเป็นประเด็นในการทำวิดีโอคลิปก็ถามว่านะฮะจะเชื่อใครดี ระหว่างคุณท่านสสกัณวีร์นะครับกับ รองนายกภูมิธรรมจะเชื่อใครดีครับ เรื่องนี้ก็เป็นดุลพินิจนะฮะของแต่ละท่านนะครับว่าท่านจะเชื่อใครจะเชื่อคุณกัณวีร์หรือเชื่อ คุณภูมิธรรมนะครับนะไม่มีใครไปบังคับท่านนะครับแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะครับ นะผมเองนั้นก็ คงมองได้แค่ การแสดงออกทางทางกายหรือภาษากายครับของทั้งสองคน ภาษากายว่าในการที่จะอภิปรายของท่านทศกัณวีนั้นนะดูท่าทางดูแววตานะดูน้ำเสียงฟังน้ำเสียงของท่านนะกับดูการตอบ หรือการชี้แจงตอบคำถามของคุณภูมิธรรมนั้นก็ดูน้ำเสียงดูท่าทางแล้วเนี่ยนะครับถ้าถามผมนะผมก็ดูได้แค่นี้แหละครับนะ ผมถ้าถามผมนะครับผมเรียนได้เลยครับว่า ถ้าถามผมผมให้น้ำหนักนะครับนะกับคุณกัณวีร์มากกว่าคุณภูมิธรรม นะครับ มีเหตุผลส่วนตัวครับนะผมให้น้ำหนักมากกว่าครับเพราะเอาเอาเฉพาะคุณกัณวีร์ก็ได้ครับว่าผมมองดูนั้นคุณกัณวีร์นั้นเอ่อเรียกว่าดูแววตาดูน้ำเสียงก็คือมีความจริงจัง ในการที่จะอภิปรายมากนะครับ แล้วก็อภิปรายด้วย องค์ความรู้นะฮะในสิ่งที่คุณกัณวีร์มีต่อบรรดาผู้ลี้ภัยไม่ลำพังแต่ชาวกุยอูเท่านั้นนะแต่ว่าในหลายประเทศครับเพราะว่าในอดีตนั้น คุณกัณวีร์เคยทำงานด้านนี้มาก่อนครับผมฟังดูน้ำเสียงแววตาสีหน้าท่าทางแล้วก็ดูเหมือนว่ามันออกมาจากใจของเขาจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีการพูดคือเป็นเนื้อล้วนๆครับนะไม่มีอะไรที่เป็นน้ำเลยนะครับนะส่วนในฝั่งของคุณภูมิธรรมนั้นผมก็มองด้วยคุณภูมิธรรมนั้นออกจะพูดไป ในสถานะที่เป็นผู้มีอำนาจครับ ทั้งน้ำเสียงทั้งน้ำเสียงแล้วก็กริยาท่าทางนั้นมันมองออกนะครับระหว่างการพูดของคนที่มีอำนาจกับคนธรรมดาเนี่ยมันต่างกันครับการใช้น้ำเสียงก็ดีลักษณะของคำพูดก็ดีนะครับมีการบูลลี่อะไรต่างๆบ้างหรือไม่ครับเพราะนั้นถ้าถามผมผมให้น้ำหนักไปทางคุณกัณวีร์นะครับ คุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับนะ บอกว่าการดำเนินการของรัฐบาลเนี่ยในการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปจีนนั้นเนี่ยนะครับ ได้ดำเนินการตามกฎหมายทั้ง ทั้งของไทยแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศอันนี้ก็ยืนยันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำไปนั้นก็เป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศนะครับ ผมมีคำถามครับคำถามที่จะถามนะครับคุณภูมิธรรมหรือทางรัฐบาลคุณแพทองธารก็ได้ว่า จากการกระทำดังกล่าวนั้นนะครับคือการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปที่จีนเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าการกระทำนั้นเนี่ยนะครับ มันก่อให้เกิดผลกระทบ นะใดๆที่ตามมานะครับยกตัวอย่างเช่น อเมริกาขึ้นภาษีขาเข้ากับสินค้าของเราในหลายรายการ นะครับ นะซึ่งมีข่าวว่า อเมริกาเขาจะพิจารณาเรื่องของการปรับขึ้นไม่ปรับลดแล้วครับปรับขึ้นภาษีนะครับนะภายในต้นเดือนเมษายนนี้นะครับนะ หรือนะครับถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา ทวิภาคีเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายที่เกี่ยวกับ เอฟ ที เอ ของประเทศไทยกับประเทศที่อยู่ใน อี ยู เนี่ยนะครับมันสะดุดคือเขาก็ไม่อยากเจรจาเราเขาประณามเราเหมือนกันนะ แต่เป็นการประณามจากสภา อี ยู ครับยังไม่ใช่ฝ่ายบริหารของ อี ยู ครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้ามันเกิดผลกระทบตามมาในอนาคตที่เช่นการเจรจานั้นสะดุด นะเพราะว่าเขาก็อยากให้เราแก้ไขในสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราครับมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำการค้าขายระหว่างไทยกับประเทศในยุโรปหรือใน อี ยู ก็ได้ใช่ไหมครับ บอกว่าถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ นะรัฐบาลจะ รับผิดชอบนะต่อ บ้านเมืองคือต่อประเทศชาติแล้วก็ต่อประชาชนอย่างไรครับ เช่น ถ้าทำให้ บรรดา คนในประเทศนี้ เรียกว่าส่งสินค้าไปขายในอเมริกาได้ยากขึ้นเพราะภาษีกำแพงภาษีมันสูงขึ้นจะทำยังไง หรือการส่งสินค้าไปขายในประเทศที่อยู่ใน อี ยู นั้นมันไม่มีผลดีต่อเรานั้นทางรัฐบาลจะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไรครับเพราะถือว่านี่รัฐบาลต้องรับผิดชอบนะ นะเพราะว่ารัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารนะครับนะ จะผิดถูกอย่างไรผมไม่ทราบครับแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคำถามคือรัฐบาลจะรับผิดชอบอย่างไรครับ แล้วก็เรื่องนี้ผมมีข้อเสนอนะครับก็ก็มีข้อเสนอส่วนตัวนะว่า รัฐบาลนั้นจะต้องทำเรื่องนี้นะครับให้มัน ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันมีความเห็นต่างกันระหว่างท่านสสกัณวีร์ซึ่งเป็นผู้อภิปราย นะในฐานะของพรรคร่วมฝ่ายค้านกับคุณภูมิธรรมในฐานะของตัวแทนของรัฐบาลมันมีความเห็นต่างกันมันมีหลักฐานบางอย่างที่แต่ละฝ่ายยกขึ้นมาอ้างนั้นน่ะมันมีความแตกต่างกันครับเพราะนั้นโดยส่วนตัวนั้นผมมองว่ารัฐบาลนะฮะจะต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดโดยเร็วครับแล้วก็ผมเห็นว่ารัฐบาลจะควรจะเป็นฝ่ายดำเนินการนะเพราะว่ารัฐบาลนั้นมีอำนาจอยู่ในมืออยู่แล้วครับ นะมีอำนาจอยู่ในมือจะสั่งการอะไรก็ได้ครับก็คงไม่ต้องรอให้ท่านสสกัณวีร์นั้นทำหนังสือไปขอสมชนู่นนี่มันใช้เวลานานครับเพราะเรื่องนี้นะถ้าทิ้งไว้นานนั้นผมว่ามันก็ไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลนะ รัฐบาลก็มั่นใจอยู่แล้วครับว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตาม กฎหมายไทยและกฎหมาย นานากฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็มีหลักฐานครบทุกอย่างก็อะไรที่เปิดเผยได้ก็หยิบมาเลยครับ นะมันจะได้ชัดเจนไปนะครับแล้วก็มันจะทำให้ เรียกว่า ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับมันมัน มันมีเกิดขึ้นได้น้อยลงนะครับ อันนี้ผมอยากจะเสนออย่างนี้นะครับนะ เพราะนั้นผมจะบอกว่ารัฐบาลต้องดำเนินการเองครับนะเพื่อที่จะให้มันเกิดความชัดเจนจริงๆครับว่านะ ข้อมูลที่แต่ละฝ่ายได้หยิบยกขึ้นมาประกอบนะการอภิปรายหรือการชี้แจงนั้นนะครับข้อมูลของใครมันเป็นจริงของใครมันเป็นเท็จ นะใครพูดจริงใครพูดโกหกครับ นะต้องทำให้กระจ่างนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลทำอย่างนี้ได้เร็วเท่าไหร่มันก็จะเป็นผลดีโดยตรงต่อรัฐบาลครับ แต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ทำหลังจากการอภิปรายแล้วก็ทำเงียบกริบไปไม่ดำเนินการอะไรเลยอย่างนี้นะครับสังคมเขาก็จะสงสัยนะครับว่าไอ้ที่รัฐบาลพูดมานั้นนะครับ มันไม่จริงครับเขาจะเชื่อได้อย่างไรครับ งั้นเรื่องนี้ผมคิดว่ารัฐบาลต้องทำนะ นะไม่ต้องรอให้สสกัณวีร์เข้าไปทำเองแล้วครับเพราะเขาไม่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือครับแต่ถ้ารัฐบาลทำเองนั้นมีอำนาจรัฐนายกมีอำนาจรัฐคุณภูมิธรรมมีอำนาจรัฐอยู่แล้วจะสั่งให้สมช นำหรือสั่งให้ตมนำข้อมูลมาเปิดเผยกันซิอย่างเช่นเรื่องของสัญชาติของชาวอุยกูร์เนี่ยนะครับเป็นอะไรแน่ครับตุรกีหรือจีนกันแน่ หนังสือยินยอมสมัครใจกลับนั้นมีไหมหยิบมาเปิดเผยกัน นี่แหละครับนี่จะเป็นทางที่ดีที่สุดครับครับวันนี้ก็ คุยกันเป็นคลิปแรกหลังที่ปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วครับก็เพิ่งปิดไปเมื่อสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มยี่สิบห้าที่ผ่านมานี่เองครับแต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่แม่มันเกือบจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะแต่มันมีปัญหาตอนท้ายครับส่วนปัญหานั้นใครจะรับผิดชอบนั้นผมก็ได้นำมาทำเป็นเรื่องสนทนาธรรมในตอนต้นไปแล้วครับ นะผมว่าเรื่องนี้นะครับนะก็เรียกว่าเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆแหละครับนะฮะ นะระหว่าง เรียกว่าพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยครับ ก็ก็ต้องพิจารณากันนะครับว่าใครควรจะรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับความจริงมันน่าจะจบลงได้ดีนะครับก็คือปล่อยให้หัวหน้าพรรคหัวหน้าหัวหน้าพรรคประชาชนซึ่งเป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านนั้นอภิปรายสรุปจนจบครับซึ่งคงซึ่งก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับ นะอะไรที่มันมีความเห็นต่างหรือไปพาดพิงนายกซึ่งก็อยู่แถวนั้นอยู่ด้วยครับก็ชี้แจงได้ครับ นะมันก็จะจบกันไปด้วยดีครับเอาละครับก็ เป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆครับนะเรื่องนี้จะเรียกว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ก็คงไม่ผิดครับครับพูดคุยกันไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับขอบคุณและสวัสดีครับ